สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม onepunchman The Strongest นะครับ วันนี้ผมไม่ได้เข้ามาเล่น onepunchman นานมากเลยครับทุกคนนะ ก็ตั้งแต่ที่ผมอัดคลิป ที่แล้วก็ประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เข้ามานานก็ login รับเพชรไป ก็คือคลิปวิดีโอนี้จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ แค่เข้ามาดู ไอ ดี เฉยๆนะครับ ว่าไม่ได้เข้ามาเล่นนานมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าตั้งแต่ที่ผมเลิกเล่นได้ประมาณสักสองเดือนกว่าๆว่าผมไม่มีอะไรจะคิด ว่าจะทำอะไรดีกับ onepunchman นะครับ ในการลงใครแบบว่าถ้าใครรู้ว่าจะให้ผมทำเกี่ยวกับ onepunchman อะไรก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะครับ ตอนนี้คือทีมผมชั่วคราวก็เป็นซูริวนำอยู่ดี แล้วก็รอมาเป็นกระบองต่อไปก็เป็นคิงแล้วก็บอม แค่นี้ครับบอมพัฒนาตอนนี้ก็อยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อยู่แค่สามดาวเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เข้ามาเล่นตั้งสองเดือนแล้วก็สภาพก็ประมาณนี้แหละ ก็พวกกงพวกของก็ไม่ไม่แดงครับ ไม่มีอะไรแดงสักอันเลย เอ๊ะขาดกลับมาดาวหนึ่งอันเดี๋ยวได้ได้ได้ไปสุ่มไปสุ่มไปสุ่มขาดอันหนึ่ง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 ตรงนี้ ดูซิว่าสี่ไปมันจะออกหรือเปล่าสุ่ม เอ้ยอันแรกเลยเอ้ยคุ้ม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 ดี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  โอเค ไปตีให้น้องบอมหน่อยละกัน มาบอมอ๋ออ่ะผิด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 เดี๋ยวผิดผิดผิดไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้การ์ดการ์ดการ์ดเออการ์ดการ์ดอุปกรณ์ แล้วก็ตีไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะบอมตีแบบโจมตีเนี่ย ไม่ควรเน้นอะไรไม่ดีนะครับ ไอดีก็พลังอยู่ที่สิบเอ็ดล้าน อันนี้จะมีกิจกรรมอะไรมาเอ่ยเอ้ยอะไรซองอ่างเปล่าโอ้ my god ข้องสายเติมอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยสายเติมเยอะจัง สายฟรีไม่มีสีจะเล่นนะเนี่ยอยากได้เนี่ยอยากได้กับอาวุธเนี่ยอยากได้อาวุธซูดิวอ่ะต้องเติมอ่ะไม่เอาครับผมไม่เติมเกมครับ ใช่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 ผมไม่เติมเกมอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบของการเติมแบงค์นะว่าสูงสุดก็อยู่ที่เจ็ดร้อยแบงค์ อังเปาคืออะไรน่าจะให้อังเปาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอ้ยก็สองสายเติมก็ดีกว่าสายฟรีแหละนะ แล้วก็แฟดนี่เป็นตู้แฟดตีหนูไม่มีอะไรเลยแฟดประกายแสง นี่ก็คือของอาวุธสามดาวสองเท่า มี rate up อะไรไม่รู้ไม่รู้อะไรเยอะแยะมากมาย อ่าตอนนี้ก็อุปกรณ์ที่ผมจะทำ ก็คือก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นนะครับทุกคน ไอดีก็ประมาณนี้เหมือนเดิมแต่ว่ามีตัวดำติดสองใบกำลังพยายามดองผมอยากได้กาโร่ ยู อาร์ ไม่รู้ว่าจะจะมาตอนไหนนะครับกาโร่ ยู อาร์ ผมน่าจะจัดแบบ passive สองน่าจะสุดสุดที่ผมจะทำและสายฟรีนะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ quest สักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนนะผมขออนุญาตเคลียร์ quest แป๊บเดี๋ยวจ้า มาครับท่านผู้ชมเผื่อคลิปวิดีโอนี้ไปอาจจะสั้นเกินไปนิดนึงเพราะผมไม่มีอะไรมากมายนะครับมาก่อนที่เราจะไม่มีอะไรทำเราไปหาตีคนเล่นดีกว่า คนนี้อุ้ยโห นี่แหละโอ้โห อ่า จัดทีมแป๊บนึงเราเอาบอมแทนคอ ก็บอมยืนตรงนี้ ก็เออเอาตัวอะไรดีวะตัวอะไรเป็นคอเดี๋ยวหาไปหนึ่งหาไปหนึ่งอ่า ถ้างั้นเอาคอโซฟี่แมนแทนดีกว่าโอเค โอเคเซตประมาณนี้ไหนลองจับคู่ไปซิว่าจะเจอทีมอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยอุ้ยตึงใช้ได้ เอ้ยอันนี้สูสีสูสีตรงไหนไม่รู้แป้งชนะแน่นอนดิไปตีกับไก่ โอ้ยทำไมทีมผมโหดขนาดนี้ไปตีกับคนตันวัดอ่ะผมไก่นะเนี่ยไปรังแกเด็กหน่อย เฮ้ย แล้วก็ ดูสถานการณ์ไปหน้ากากวัดอัลติเมทสเกล บทเพลงมานาใจตบหนึ่งครั้งตบสองครั้ง ลายโจมตีของคิงกระบอกเหล็กฟาดหนึ่งครั้งโต้มห้าสิบห้าล้าน คิงเอนจินอัลติเมทเพิ่มบูทสกิล ซูริวได้บัฟแดงซูริวไม่ได้อันติไล่โจมตีสามสิบล้าน หน้ากากหวานบทเพลงมาดานใจ ฟาดเอ้ยไปฟาดไหมคราวนี้ไม่เอาขวดฟาดแทนไหมหรือว่าจะมือตบ บอมจ้วงบอมยังไงจิ้ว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  ล่วงไปหนึ่งกระบอกเหล็กทุบหัวบอม บอมหัวแตกหรือเปล่าบอมหัวไม่แตกชิงย้ำมาอีก ย้ำอาลาบอันนี้พระครัวเสกันแสบไปนอน อ้าวตายเรียบร้อยแสบแสบเลย อิ่มครับอิ่มเฮ้อเฮ้อ โทษทีครับบุรุษเลือดร้อนเราไปหาซักคนต่อไปดีกว่า ว่าผมเห็นเหมือนจะเห็นคนหน้าลองตีแล้ว แล้วก็ซัดเลยดีกว่าปึ๊บ แม่วันไม่เกรงครับเมื่อกี้ผมไปชนะคนมาแล้วยังไงผมต้องชนะอีกครับมาดิ มีความมั่นหน้าดีกว่ามั่นใจครับมั่นหน้าดีกว่าครับมันมั่นหน้ามั่นหน้าครับมั่นหน้า ทีมนั้นมี ยู อาร์ อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทีมเรามี ยู อาร์ แค่สี่ตัวทางนั้นมี ยู อาร์ กี่ตัวเอ่ยทางนั้นมี ยู อาร์ ห้าตัวเลยนะครับเกียร์วินไล่เตะมา เตะต่อยมาหนึ่งครั้งโอเคหายไปหนึ่งครับ King Engine Ultimate Skill ให้บูทแถวหลังได้โอ้ชีตแล้ว กระบอกเหล็กอย่าโดนสตันเรียบร้อยโดนสตันไปแล้วโซ อะ แฟตสิเออแฟตไล่โจมตีมา โซดิวไล่ตี แล้วก็วิลลี่เตะต่อยมา โซดิวตี สตีนพิทักษ์โลกันตุ้มเข้ามาโอ้โหทางนั้นมันก็โหดเกินบางที คิงเอนจินเข้ามาอีก โอ้โหระเบิดแรงซ่า สืบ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 โอ้โห แถวหลังหายไปแล้วตาตาผมไม่นอนแล้ว ซูริว ultimate ไปยี่สิบแปดล้านได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็แฟตชิงซิงซิงเข้ามาอยู่โอ้โหสี่ล้าน แทบไม่ได้ตอบโต้อะฟัดมาอีกโอ้โหหกล้าน กราฟให้ผมเล่นเลยเหรอซูริว ultimate อาวุธสามดาวซะด้วยโอ้โห ไว้หน้าห้าวเลยเราโอ้โหโอ้โหโอ้โห ยืนไหวไหมเนี่ยซอมบี้แมนขึ้นมาฮิวนิดๆหน่อยๆก็ยังดีวะ โลขาวไปกระดิกเลย แฟตประกายแสงลำยำตำรอนมาอีก มันโหดจังวะ โอ้โหทางนั้นผมเพิ่งเก็บ ยู อาร์ ไปได้ตัวเดียว แต่สภาพมันเก็บ ยู อาร์ ผมสิ หายหมดดงอย่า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  stun เซอร์ริวขอร้องอย่า stun เซอร์ริวนะทุกคนนะขอร้องแหละอย่าเกวินไว้เกวินหัว เออช่างมันเถอะแล้วกัน stun ซะงั้น โอ้เซอร์ริวไม่ได้เฉิดฉายเลยถ้าได้เฉิดฉายรอบนี้น่าจะโลกขาวนั้นหมดข้ามเลยดีกว่า รู้ผลแล้วยังไงเราก็ต้องชาร์จ โอเคครับก็แพ้หลับครับไม่น่าห้าวเลย บทเรียนเรื่องนี้สอนให้รู้ภาพไม่รู้อะไรทั้งนั้นอยากตีก็ตีอยากซัดก็ซัดก็แค่นั้น หมดแล้วแหละทุกคนถ้างั้นก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิป onepunchman เกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากให้สุ่มหรือว่าอยากให้ทำอะไรใน onepunchman ก็แนะนำเข้ามากันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะกลับเข้ามาตอบคอมเมนต์หรือว่าเอาคอมเมนต์ทุกคนไปเพื่อพัฒนาช่องตัวเองนะครับก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ